แม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยามแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเอ่ยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ต้องมีครูต้องฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี ถ้าบ่ได้ฝึกซ้อมอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
เจ้าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะเจ้าเขาขอขอเชิญท่านผู้ชมเข้าชมรับชมกันฟ้อนรำดาบเลยเจ้า
ได้เจอกับไอ้บ่าวเหนือล้านนาน้องพาเมลาติดอกติดใจ พบครั้งแรกไอ้ก็ชวนน้องไปแอวล้านนาไทยกินน้ำพริกหนุ่มที่สำคัญเรายังมีแคบหมูของคู่กันอร่อยเกินคุ้มติดอกติดใจแคบหมูน้ำพริกหนุ่มที่ของน้อง หนุ่มฮักอายอายเป็นกระจายใน ฝัน บอกว่าพร้อมนะเธอรักว่าใด อยากเป็นอะไรกับหัวใจลันลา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  ลันลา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 
ดีครับ
เปลี่ยนพิธีกรกู้ใหม่นะเจ้า กู้เมื่อกี้ก็งามนะเจ้า แต่กู้ใหม่นี่ก็งามมาแพ้กันนะเจ้า
เจ้าขอแนะนำตัวก่อนนะเจ้า ชื่อจุฑามาศกุจนานะเจ้าเรียนคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะเจ้าเรียนปีที่สามนะเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์การเกษตรชั้นปีที่หนึ่งครับ
เจ้าเป็นจะได้พ่องเจ้าการแสดงเมื่อตะกี้ของน้องการ์ตูน เจ้าสุดยอดเจ้ามีบางเสียงที่ตอบรับนะเจ้า
ชมได้เลยนะเจ้า
เจ้าก็ขอเชิญน้องการ์ตูนออกมาก่อนเนาะน้องการ์ตูนไป
ครับผมน้องขอลีเลียครับ
มาจากเกาหลีหลีเจ้า
ไหน
การ์ตูนครับ
น้องการ์ตูน
การ์ตูนครับ
มาพี่เหนื่อยไหมคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ อ๋อค่ะ ไม่สบายเหรอคะ โอ้ขนาดน้องไม่สบายน้องยังมาแสดงให้ดูนะคะปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ อ๋อ น้องบอกว่าฝึกมาพอสมควรนะเจ้า แล้วพี่ขอถามนะเอ๊ะดูนะคะเงินเงินเอาเงิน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  เอาเลยขอบคุณเงินเงินเงิน
มาฟังนะเดลังเตอร์
กล่าวขอบคุณหน่อยกล่าวขอบคุณหน่อยเขาให้เงิน
ไอ้ก็เกิดไอ้ก็ลูกครึ่งเกาหลี ร่าเริงที่บักไอ้
อาจารย์อาจารย์ไม่ให้เงินอาจารย์
พ่อคนเกาหลีเหนือแม่คนเกาหลีใต้พวกไอ้ฟังเอาไว้ตีกรุงโซ
นู่นลงไปอาจารย์ให้เงิน อาจารย์อาจารย์ นู่นนู่น อาจารย์ให้เงินไปเลยไปเลยไปเลย
ละไอ้มาใหญ่มาโตแถวละปูนเชียงใหม่ชื่อเดิมเกาหลีไอ้ก็จำพอได้
ได้เยอะได้เยอะน้องสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างคะวันนี้
พอไอ้ตั้งไว้
ไปแสดงที่ไหนมาบ้างคะ
มันมีนักเต็มที
ที่กรมพละใช่ไหมคะ สนามฝึกเนี่ยแล้วน้องการ์ตูนอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยพี่ลืมถาม โอ้น้องเขาอายุสิบเอ็ดนะคะ ความสามารถสุดยอดมาก เป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นตื่นเต้นให้น้องการ์ตูนเหมือนกันนะคะ ที่เขาเอามาโชว์ให้ดูอีกครั้งนะคะ เด็กๆก็มีความสามารถเหมือนกันไม่แพ้กับรุ่นพี่มหาลัยนะคะ ค่ะ เอ๊ะข้างหลังนี่จะพร้อมหรือยังนะ พร้อมมันก็ส่งสัญญาณหน่อยนะไปรับชมได้เลยค่ะ
พี่ใจเจ้า ฟังน้องสาวใดก่อน ก็จัดเมินแล้วเนาะ ที่เฮาพบกันมา ปีใจกำนี้ก็อยากฮ้องแล้วล่ะ อยากจะเปลี่ยนฐานะ จากน้องไปเป็นแฟน พี่ใจเจ้า เข้าใจน้องห้อง ตี้อู้ไปใจยอ ปี้นั้นหล่อแหมแม่ ก็แต่ก่อนนะ
เจ้าก็จบไปแล้วนะเจ้ากับการส่งตรงมาจากเกาหลี ถ้าพร้อมขนาดนี้ก็ไป รับชมได้เลยนะเจ้า
ครับผมนอตคอนลิเลียค่ะ
มาจากเกาหลีหลีเจ้า
하나, 둘, 셋. มาฟังณเดชน์ก่อนเตอถึงไอ้จะเพ้อไอ้ก็ลูกครึ่งเกาหลี สัญชาติเดิมอยู่ที่บัตรไอ้มีพ่อคนเกาหลีเหนือแม่คนเกาหลีใต้พวกไอ้ฝั่งเอาไว้ตีกรุงโซละไอ้มาใหญ่มาโตแถวละปูนเชียงใหม่ชื่อเดิมเกาหลีไอ้ก็จำพอได้ปอไอ้ตั้งไว้มันมีนักเต็มที่
พี่ใจเจ้า ฟังน้องสาวได้ก่อน ก็จัดเมินแล้วเนาะ ที่เฮาคบกันมา พี่ใจกำนี้บอกอยากท้องแล้วล่ะ อยากจะเปลี่ยนฐานะ จากน้องไปเป็นแฟน พี่ใจเจ้า เข้าใจน้องพองก่อ ตีอู่ไปใจยอ ตีน่ะหล่อแหมแมน ก็แต่ก่อนนะ